สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในช่องของนิรันดร์เกมเมอร์ Channel นะคะทุกคน ในคลิปนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปรับของฟรีชิ้นนี้เลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะทุกคน เป็นกระเป๋าขนสัตว์นะคะ เขาแจกทั้งหมด 25,000 ชิ้น แจกวันละ 175 ชิ้นค่ะ ให้ทุกคนนะคะเข้า map ตามเรามาได้เลย เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ map ไว้ใต้คลิปนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วใช่ไหมคะทุกคน ให้กดคำว่า UKC นะคะทุกคน วิธีการรับก็คือทุกคนต้องทำ quest นะคะทุกคน quest ประจำสัปดาห์ ให้เสร็จนะคะทุกคน มีทั้งหมด 4 quest quest แรกก็คือทุกคนต้องเก็บดอกกุหลาบนะคะ ทั้งหมด 40,000 อัน quest ที่ 2 นะคะทุกคนต้องอยู่ใน map เป็นเวลา 20 นาที quest ที่ 3 นะคะทุกคน ทุกคนต้องเปิดกระเบื้องนะคะ ทั้งหมด 3,000 อัน กระเบื้องก็จะอยู่ตรงนี้เลย เดินไปเหยียบแบบนี้นะคะทุกคน หลอดมันก็จะขึ้นนะคะ quest สุดท้ายก็คือทุกคนต้องซื้อออร่านะคะทุกคนทั้งหมด 3 อัน เมื่อทุกคนทำ quest เสร็จแล้วใช่ไหมคะทุกคน ทั้งหมด 4 quest เลย ให้กดคำว่า UKC นะคะทุกคน บอกอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคน ถ้าเราเหยียบกระเบื้องนะคะ เราจะได้ดอกกุหลาบด้วยนะคะ มันจะมีเวลา restock นะคะทุกคน อยู่ตรงนี้เลย เขาจะแจกนะคะทุกคนทีละ 175 ชิ้น ให้ทุกคนมารอได้เลยค่ะ ทุกคนยังสามารถมาหมุน spin ตรงนี้นะคะทุกคน โดยใช้ point แหวนนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนเหลืออีกแค่ไม่กี่วิ ทุกคนก็สามารถแลกของฟรีได้แล้วสำหรับเรานะคะทุกคน ให้กดแลกได้เลย มันก็จะเป็นแอนิเมชันแบบนี้ ให้ทุกคนรอนะคะ แล้วมันก็จะมีกระเป๋า drop อยู่ ทุกคนต้องรีบเดินไปเก็บไปเลยนะคะ ไม่แนะนำให้กดรัวนะคะทุกคน เครื่องมันจะค้างค่ะ เดินไปแตะที่กระเป๋านะคะ ก็จะมี Buy Item 0 Robux ขึ้นมาแบบนี้เลย กดรับได้เลยค่ะ ก่อนจะไปนะคะทุกคนก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะทุกคน